ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ชะตาสี่ราศี ออกพรรษานี้ โชคกระหน่ำทรัพย์ รวยรับล้าน งานพุ่ง งานปัง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ ดวงการงานดี ทำอะไรก็ราบรื่น และมีความมั่นคง แถมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้โปรเจกต์ที่อยากทำ งานที่ชอบ หากมีข้อสงสัย ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ คนที่ทำมาค้าขาย ได้ลูกค้าเยอะ จะเหมาะแก่การที่คุณนั้นทำอาชีพที่ได้พูดจา พบปะคน การเจรจา และการค้าการขายจะสำเร็จดี ช่วงนี้ฝันเป็นจริง เป็นดวงอธิษฐานขอพร จะมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ถือได้ว่าชาวราศีนี้จะมีโอกาสพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นรวย อันดับสอง ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิก ช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมา คุณจะสามารถทำเงินได้ดี และได้เงินจากงาน ส่วนใครมีปัญหา บอกเลยว่าทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไข เป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน ควรดูแลและบริหารการเงินให้ดี ชีวิตจะปังสุดๆนอกเหนือจากนี้ เงินทองจากการทำมาค้าขาย จะรุ่งพุ่งแรง มีโอกาสรับทรัพย์หนัก มีโอกาสได้เงินขวัญถุง หลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว เรียกได้ว่าชีวิตพลิกผัน อาจจะกลายเป็นเศรษฐี โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว ธุรกิจการงานใดๆ ก็เกิดความราบรื่นอย่างแน่นอน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง อันดับสาม ชาวราศีกัน ราศีกัน การงานของคุณดี เป็นช่วงที่มีพลังใจสู้ ลุยแล้วชนะ สู้แล้วรอด หากมีปัญหาต้องแก้ไข จะได้รับการคลี่คลายภายในเร็ววัน ทุกปัญหามีทางออก จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย การเงินของคุณนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีเงินขึ้น และมีโอกาสเงินไหลนองทองไหลมาคุณจะคุมเกมได้ดี มีโอกาสที่ภาพรวมทางการเงินจะมีขึ้นเรื่อยๆ รายได้ดี มีความมั่นคง ชีวิตของคุณหลังจากนี้จะมั่งคั่งร่ำรวย สุดท้ายนี้ ชาวราศีสิงห์ ดวงการงานมีการเริ่มต้นใหม่ หรือเริ่มโครงการใหม่ๆ ใครย้ายที่ทำงาน หรือเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานจะไปได้ดี ทุกอย่างถือว่าเป็นประสบการณ์ ขอให้คุณขยันตั้งมั่น จะไปได้รอดอย่างแน่นอน นอกเหนือจากนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมดโดยเฉพาะการเงินสามารถหาเงินได้ดี มีโอกาสที่เงินของคุณจะมีความมั่นคง มีเงินไหลนองทองไหลมา คุณจะสามารถหาเงินได้จากหลากหลายช่องทางอย่างแน่นอน การเงินของคุณจะดีขึ้น ทุกยากปัญหาต่างๆที่มีจะหมดสิ้นไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ